Shower
เปิดทำไม
ไม่ต้องเปิดอย่าล้างอะไรก็ล้างตรงนี้เลย
ต้องปิดใช่ปะ
อ่า
แล้วไอ้เครื่องนี้เปิดไว้ยังไงไม่ต้องปิด
ไม่ต้องทำอะไรเลย
แล้วปิดมันล่ะ ปิดยังไง อ๋อ ปิดก๊อกตรงนั้น
อ่าตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย
ตรงนี้ไม่ต้องทำ
ไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำ
set up เรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าไม่ใช้เราก็ปิดไฟแค่นั้นเอง
แล้วเราเราจะกินเลเวลหนึ่งกี่อาทิตย์ เราถึงจะเปลี่ยนเป็นเลเวลสองหรือเราจะ
สองสองหนึ่ง
มันแล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไร ถ้าเราจะเอาน้ำไปคลุก ไปทำกับข้าวเราต้องกดเลเวลสอง
ถ้าเข้ากันเลยว่าชุดเลยว่าสอง
สองหรือสามก็ได้
สอง มันเขียน rice cooking สอง สามก็ได้พอยังไม่ชินเดี๋ยวท้องเสีย
แต่เลเวลสาม อ๋อ คือห้ามห้ามกิน ห้าม ห้าม
step by step ไง
ห้ามกระโดดไปอันที่สามก่อนใช่ไหมอย่างน้อยต้องกินเลเวลหนึ่ง
เออ
alkaline level หนึ่งก่อนหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็
เพราะว่า
ค่อย
ตอนนี้ตัวเราจะมี acid เยอะ ให้ชินก่อน ให้ neutral ก่อน alkaline neutral ตัวเราก่อน แล้วก็ค่อยไปแล้วว่าสอง step by step
อ๋อโอเค
เข้าใจไหมครับ
โอเค แต่ถ้าจะล้างหน้าก็คือกดตรง face washing นะ
ใช
สีแด่ง
มันจะเป็น low acid คล้ายๆ ห้าจุดห้า นะครับ
ๆ แล้วเนี่ยของเรา pH เรากินเท่าไหร่เจ็ดเหรอเจ็ดมัน acid ห้าจุดห้าตอนนี้มันค่า pH เท่าไหร่อะ
ไม่ได้ test นะ
เอา test pH เลย
วัดได้มีน้ำยาให้วัดได้เลย